ต้นบอนสีฮกหลง เป็นบอนสีเก่าแก่ค่ะ คิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงรู้จักดีนะคะ รูปใบยาว พื้นใบแดง กระดูกใบสีแดง เส้นใบใหญ่สีเขียว เส้นใบเล็กออกชมพู พื้นใบเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ เมื่อบอนสีอายุมากขึ้น ฮกหลงขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามนะคะ คุ้มค่ากับการเลี้ยงดูมากๆ สวยถูกใจจนถึงขนาดหลงไหลเลยค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ฮกหลงจะมีสีสันสวยเด่นสะดุดตามากๆค่ะ เป็นไม้ล้มลุกฟอร์มกอขนาดใหญ่นะคะ ตอนต้นเล็กจะมีใบสีเขียวล้วน พอเริ่มโตขึ้นบอนสีฮกหลงจะมีใบลักษณะใบยาว พื้นใบเป็นสีแดงชมพูค่ะ เส้นใบสีขาว ลายสีเขียว ปลายใบแหลมเรียว ริมใบออกสีน้ำตาล บอนสีเป็นไม้มงคลนะคะ มีความเชื่อว่าปลูกฮกหลงไว้ จะคอยคุ้มครองให้มีความสงบสุข มีความสุข ความเจริญ หนุนนำอำนาจวาสนา เสริมสิริมงคลให้แก่เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัย อยู่เย็นเป็นสุข นิยมตั้งกระถางวางไว้หน้าบ้านนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ ฮกหลงทิ้งใบ เอาดินในกระถางเนี่ยไปเทไว้ที่กองที่เราเทดินนะคะ ก็เหมือนแบบกองขยะค่ะ แต่ตรงนั้นเทเฉพาะดินกองกองสุ่มไว้ค่ะ อยู่ต่อมาฮกหลงเขาก็ฟื้นคืนชีพนะคะ คือต้นนี้ฟื้นคืนชีพมาหลายเดือนแล้ว แต่ยังอยู่ที่โคนต้นไม้ ยังไม่ได้เอามาเข้าบ้านหรือยังได้ไม่ได้นำน้องมาใส่กระถางค่ะ วันนี้มีเวลาจึงไปเอาน้องมาใส่กระถางนะคะ ผสมดินปลูกฮกหลงค่ะ ยาย่าจะใช้ใบก้ามปูผุหนึ่งส่วน พอดีที่บ้านมีอยู่ค่ะ ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน เทปนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ดินเก่า ดินเก่าที่มีส่วนผสมของกาบมะพร้าวสับและเนื้อดิน หรือแกลบบ้างเล็กน้อย ขุยมะพร้าวบ้างเล็กน้อย คือเป็นดินเก่าที่มาจากกระถางอื่นนะคะ หนึ่งส่วน ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับค่ะ เพื่อให้ในกระถางมีความโปร่ง และกาบมะพร้าวสับก็จะได้ปิดช่องที่ก้นกระถางนะคะ เพื่อจะได้ทำให้วัสดุปลูกในกระถางไม่ร่วงออกนะคะ นำต้นฮกหลงออกมาแล้วเอาดินที่ติดอยู่ตามรากออกบ้างค่ะ นี่เป็นดินเก่านานมาแล้วนะคะ ที่อยู่ที่โคนต้นไม้นะคะ จะเห็นว่าเขาอึดและเขาทนค่ะ หลายเดือนนะคะที่ถูกทิ้งอยู่อย่างนั้น จากหน่อเดียวจนเกิดมาเป็นหลายหน่อ เนี่ยค่ะ สี่ห้าหน่อนะคะ ย่าย่าไม่ได้ไม่รื้อหัวมาดูนะคะ ก็จะปลูกลงไปอย่างนี้ เอาใส่ลงในกระถาง วางลงไปในกระถางนะคะ แล้วก็เอาวัสดุปลูกที่เราผสมไว้ โรยๆลงไปรอบกระถางเลยค่ะ ยกกระถางเคาะเบาๆนะคะ เขย่าเบาๆ เพื่อให้วัสดุปลูกลงไปที่ก้นกระถางนะคะ หากเราใช้มือกดลงไป ก็อาจจะกระทบกระเทือนที่รากได้ค่ะ ใบฮกหลงกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง ต้องหาไม้มามัดรวมไว้ค่ะ ก้านพลาสติกนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ นี่ไว้ค้ำใบ ต้องหาไม้ไผ่ ได้ไม้ไผ่ผ่าซีกนะคะ เอามาค้ำใบไว้ เวลาปักไม้ไผ่ลงไปต้องสังเกตด้วยนะคะ ว่าอย่าให้โดนหัวของฮกหลง ตัดใบแห้งใบเหี่ยวออกบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ ใบนี้หักตรงกลางนะคะ ตัดออกเลย ดึงไม่ได้ก่อนนะคะ ถ้าดึงลำต้นอาจจะฉีกขาด ใบนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้องตัดออกไปก่อน ปลายใบเหี่ยวแล้วเอาออกค่ะ นำเชือกมามัดก้านใบกับไม้ไผ่อย่างหลวมๆนะคะ ก่อนที่จะนำไปไว้ที่ร่มๆ สี่ห้า วัน เพื่อประคองก้านใบไม่ให้ตกห้อยลงมา ก่อนนำมาวางไว้ที่ร่มรำไรตามปกติค่ะ เสร็จแล้วนำไปวางไว้เลยค่ะ ช่วงนี้ที่บ้านย่าย่าฝนจะตกแล้วนะคะ ช่วงเย็นฝนจะตกทุกวันเลยค่ะ เอาน้ำรดทันทีนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางให้ไม้ชนิดไหนก็ตาม ต้องรดน้ำทันทีค่ะ เพราะวัสดุใหม่ที่ใส่ลงไปก็ยังแห้งอยู่นะคะ รดน้ำชุ่มๆ ให้มีความชุ่มชื้นเยอะๆ อันนี้ฮกหลงก็ใบเขียวนะคะ เพราะเขาเพิ่งออกใบใหม่มา ตอนนี้น้องหน้าเขียวค่ะ อีกหน่อยหน้าน้องก็จะสวยเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ การปลูกดูแลต้นไม้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาตามท้องตลาดนะคะ หากปลูกเขาแล้วก็ต้องดูแลกันไปค่ะ ต้นไม้ทุกต้นมีชีวิตค่ะ หากเราใส่ใจดูแลเขาอย่างดี เขาก็ตอบแทนให้เราคุ้มค่านะคะ จะมีใบที่สวย มีดอกที่สวย เป็นความสุขทางใจที่หาซื้อไม่ได้ค่ะ เมื่อเลี้ยงกันแล้ว เลี้ยงเขาแล้ว ก็ต้องเรียนรู้เขานะคะ ว่าเขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เราก็จัดสิ่งที่เขาชอบให้ เท่านี้เลยค่ะ เราก็จะมีต้นไม้สวยๆ ด้วยฝีมือของเราเองนะคะ ซึ่งเราต้องเรียนรู้ทุกๆวันเลยค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย